ต่อเนื่องกันที่ดราม่าเก็บเห็ดกันบ้าง ชาวบ้านจะไปเก็บเห็ดในป่าบอกเขามีเรียกเก็บส่วยด้วยนะคุณผู้ชม เจอไป2ด่านจ่ายไป40แต่เก็บเห็ดมาได้2ดอกเท่านั้น มันจะคุ้มกันไหมนี่เอาเห็ดไปขายจะได้คืนทุน40หรือเปล่า ไหนจะค่ารถมาอีกนะคะ ก็เลยเป็นดราม่าเลยงานนี้ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เขาอังคารอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแต่บริเวณทางขึ้นเขาเนี่ยคุณผู้ชมดูสิกล้องแพลนไปในรถเพียบเลยนะคะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เขาขึ้นมาเก็บเห็ดกันค่ะบางคนเนี่ยขอโทษเถอะมาข้ามจังหวัดนะมาเพื่อเก็บเห็ดโดยเฉพาะเพราะที่นี่เป็นป่าเห็ดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคันเข้ามาแล้วคุณต้องจ่ายค่าเข้าไปเก็บเห็ดคนละ20 บาท เลขาป่าชุมชนเจริญสุขบอกค่ะว่าป่าเขาอังคารเนี่ยมีชุมชนรับผิดชอบร่วมกันตั้ง6ชุมชนแน่เพราะฉะนั้นเก็บเงินมาแล้วเนี่ยเอาเงินไปไหนเขาจะเอาไปให้คณะกรรมการทรัพย์สินส่วนกลางเอาเงินไปพัฒนาป่าพัฒนาแหล่งน้ำปลูกป่าเพิ่มทำแนวกันไฟไหนจะค่าพาหนะเวลาเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนอีกก็ต้องลงพื้นที่กันสัปดาห์อย่างน้อยเนี่ย2 ครั้งแหละทีนี้ถ้ามีเงินเหลือเนี่ยเขาก็จะเอาไปพัฒนาชุมชนต่อค่ะ ซึ่งป่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างพิเศษถามว่าอุ้ยทำไมต้องมาข้ามจังหวัดนะ
ครับ
พิเศษยังไงป่าเขาอังคารเนี่ยเนื้อที่ประมาณ 3,430 ไร่ค่ะเห็ดที่นี่พิเศษจริงๆเพราะด้วยความที่เป็นป่าภูเขาไฟเวลาเก็บมาแล้วเอาไปล้างดินเนี่ยล้างออกง่ายแถมมีรสชาติอร่อยค่ะแต่ละปีเนี่ยเห็ดจะออกมาในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมแล้วก็ออกอีกทีเนี่ยเดือนนี้แหละกันยายนและเดือนตุลาคมค่ะ
ตกลงกันให้ดีๆนะฮะกับชาวบ้านนะครับจะได้ไม่เกิดดราม่าแบบนี้ขึ้นนะครับ